สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีคลิปมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะเกี่ยวกับ อคตินะครับจิตวิทยาการเทรดนะ Illusion of Control ครับ อคติ ของความสามารถในการควบคุมตลาดนะครับ เป็นอคติที่นักเทรดสายกราฟ และก็เทคนิคอลเนี่ยต้องระวังให้ดีครับอคติในการควบคุมนะครับคือ ผู้เขียนเนี่ยผมเอามาจากนี่นะ เซโรดา ดอท คอม นะครับ เขายกตัวอย่างเกี่ยวกับ indicator ต่างๆนะครับ ตั้งแต่ Candlestick Bollinger Band Fibonacci Pivot Point แนวรับแนวต้าน Volume เอ ที อาร์ Stochastic ของเราเนี้ยครับ มันเป็น สิ่งที่ คือด้วยความเป็น indicator ครับ มัน มันถูกคำนวณมาตามสูตรคณิตศาสตร์ที่มันซับซ้อนแล้วก็นักเทรดส่วนใหญ่ไม่รู้ครับ ไม่รู้ที่มาของมันนะว่ามันมาจากยังไงมันทำให้เรา ทำให้เราเกิดความเชื่อว่ามันศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อจากความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมาจากการเราอ่านหนังสืออ่านหนังสือนะ เกี่ยวกับเทคนิคแนะนำเทคนิคต่างๆนานาที่มันเป็นสูตรสำเร็จต่างๆนานาเนาะสูตรโอ้มากมายครับหนังสือเทคนิคนี่ มีเป็นร้อยเป็นพันนะครับแล้วก็เราเอาไป backtest ดู แบบ หยาบๆแบบคร่าวๆมันก็ใช้ได้นะเราจึงเกิดความเชื่อมันศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็ถึงขั้นหลงเชื่อว่า ตัวเอง สามารถ ทำนายราคาหุ้นได้แล้วก็สามารถที่จะ เหมือนกับ ควบคุมราคาหุ้นได้ด้วยด้วยซ้ำไปว่าพอซื้อแล้วเนี่ยมันจะคือสมมติซื้อ price pattern นะ ถ้าซื้อราคานี้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยจุดเนี้ยมันมีโอกาสที่จะวิ่งไปได้เนี่ยเนี่ย มันเป็นความหลงเชื่อเป็นอคติที่เรียกว่า ภาพลวงตาของการควบคุมครับเช่น จะมายังพูดง่ายๆใช่ป่ะ หุ้นตัวนี้จะไม่สูงไปกว่าระดับนี้ได้หรอกอ่าเพราะอะไรเพราะมันมีฟิโบนัชชีใช่ไหม หุ้นตัวนี้จะไม่ลง เกินระดับราคานี้หรอกอะไรแนวรับแนวต้าน หรือฟิโบนัชชีเช่นกันเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า อคติ ภาพลวงตาของการควบคุมครับ illusion of control ครับตรงนี้ สำคัญนะครับสำคัญมากผู้ผู้เขียนก็บอกว่า จำไว้เลยว่าไม่ว่าคุณจะโหลด indicator กี่ตัวนะหรือตัวเลขจักรวาล กี่ตัวก็ตามครับคุณจะไม่มีทางที่จะสามารถควบคุมผลลัพธ์ทั้งหมดได้นะครับ ดังนั้น อย่า อย่าไปหลงหรืออย่าไปให้คุณค่ากับสิ่งที่มันซับซ้อนครับ วิธีการวิเคราะห์ดีสุดนั้นก็คือความเรียบง่ายครับ เอาเท่าที่ได้ครับอย่าเถียงกราฟครับคือบางทีเรา กราฟมันจบรอบแล้วแต่ว่าเรายังไม่จบเพราะว่าเรามีความเชื่อทางทฤษฎีอะไรต่างๆนะที่เรา ที่เรียกว่า illusion of control เนี่ยมันทำให้เราไม่ยอม ทำตาม กฎการเทรดของเราก็ได้นะครับ นักเทรดเนี่ยนะ บางที เราเองนั้นจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่แหละ เพราะว่า เราเข้ามาด้วยความคาดหวังกับผลลัพธ์ มากเกินไปคือเราเราโฟกัสผลลัพธ์ในแบบที่มาแบบหวังรวยเราเชื่อตลาดตลาดหุ้นมันมันมันคือการมือมือใครยาวสาวได้สาวเอาใช่ไหมเราก็คิดว่า ตลาดมันเล่นง่ายไงพอตลาดเล่นง่ายปั๊บเนี่ย เราจึง ประจวบเหมาะกับการที่เราไปอ่านไปอ่านหนังสือที่บอกว่าเฮ้ย เขาใช้สูตรนี้แล้วเราสามารถร่ำรวยนะปั้นพอร์ตเติบโตเป็น เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเท่าเนี่ย แล้วก็เขายกตัวอย่างเคสมาเนี่ยเออมันน่าเชื่อถือหมดเลย คือเขาอธิบายต่างๆนานามันน่าเชื่อถือหมดเลย คือ มันรวมถึงผมด้วยนะบางทีบางคนก็เชื่อในสองเล่มนี้ผมเหมือนกันนะครับ คือ ด้วยความที่คือมนุษย์เรามีอย่างหนึ่งนะที่ที่ที่เป็นจุดอ่อนคือ เราพร้อมจะเชื่อในสิ่งที่เราอยากเชื่อนี่สำคัญนะครับนี่เป็นจุดอ่อนนะ เราพร้อมเชื่อในสิ่งที่เราอยากเชื่อง่ายๆนะครับถ้าคุณ ยังมองภาพการเทรดไม่ออกให้นึกถึงการตกทองครับการตกทอง หรือ แชร์ลูกโซ่ นะฮะพวกนี้มันเป็นมันมันเป็นมันเป็นจุดอ่อนที่มนุษย์ถูกหลอก เพราะว่า เราอยากจะเชื่อในสิ่งที่ ที่เราพร้อมเชื่อในสิ่งที่เราอยากเชื่อแล้วถ้าใครสักใครสักคนก็ตามที่ นำเสนอข้อมูลที่มันแบบ ทำให้เรา พูดในสิ่งที่อยากอยากได้ยินน่ะพูดง่ายๆนะถ้าเขาพูดสิ่งที่เราอยากได้ยินเนี่ยเราพร้อมเชื่อทันที เช่นกันครับในการเทรดนั้น Illusion of Control มันเกิดจากการอ่านหนังสือ ที่มัน ที่ที่ที่ผู้เขียนเขานำเสนอสิ่งที่เราอยากจะเชื่อเราอยากจะได้ยินเราอยากจะ ได้รับข้อมูลแบบนี้แหละเราเลยก็เลยเชื่อทันทีแล้วก็ เอาไปคิดเป็นตุเป็นตะเอาไปตีความไปเองว่า ถ้าเราใช้สูตรนี้แล้วใช้ศาสตร์นี้แล้วมันจะทำให้เราสามารถ ทำนายตลาดได้สามารถกำหนดจุด ซื้อที่ดีได้ อะไรต่างๆนานาที่ที่ทำให้เราเกิด เกิดความมั่นใจ หรือคิดไปเองว่าเราเป็นคนที่เป็นผู้รู้ ซึ่งความจริงแล้วนั้นไม่ใช่ครับคือ ถ้าคุณเทรดมามานานพอนะคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วนะโอเคละ คือทฤษฎี สูตรที่ตำราให้มามันก็ไม่ได้ แม่นยำตลอดเวลาหรอกนะ แต่มันก็จะมีถูกบ้างบางเวลาอะไรอย่างนี้ว่าคือคือมันไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกสังเกตว่าถ้าคุณอยู่ในแวดวงของนักเทรดนะที่เป็นมือใหม่เนี่ย มักจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเนี่ย breakout มันไม่ work หรอกในตลาดเมืองไทยมันเพราะ breakout มันเนี่ย เทรดแล้วใช้ตามหลักการเบรกแล้วไม่ work ไม่ตังค์วันนี้ขาดทุนมากมายนะบางคนก็บ่นว่าเลยนะ cut loss ไม่มีประโยชน์เลยเนี่ย cut แล้วเด้งเนี่ยมันจะเป็นมือใหม่มากขึ้นนี่เพราะว่าเขามีความเชื่อว่า ทฤษฎีที่เขาได้รับมาจาก จากสื่อต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นหนังสือไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆนะเขาคิดว่าสิ่งที่ คนอื่นบอกมานั้นหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นทฤษฎีหรือเป็นหลักการที่ที่คนอื่นแอบอ้างว่ามันมันใช้ดีเนี่ยมันต้อง work ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยซึ่งผิดครับผิดผิดเลยนะนี่เป็นสิ่งที่มือใหม่ต้องต้อง ยอมรับให้ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเอาประเด็นนี้เอาแนวเอาชุดความเชื่อนี้ไปใช้กับ กับทาง indicator เช่นกันว่ามันไม่แม่นยำตลอดเวลาดังนั้นเนี่ย แทนที่คุณจะไปยึดมั่น ว่าผลลัพธ์ ว่าว่าราคามันต้องไปถึงนี้เท่านั้นมันต้อง มันหยุดลงตรงนี้เท่านั้นหรือมันจะต้องวิ่งขึ้นเท่านั้นแบบตามทฤษฎี อย่าครับอย่าอย่าอย่าทำยังไม่ขาดนะครับ เพราะว่า จำเสมอว่า ทฤษฎีที่หนังสือให้มานั้นจะมีความแม่นยำไม่ต่างจากการโยนเหรียญหัวก้อยครับห้าสิบ ห้าสิบนี่แหละ ถ้าคุณ มองผลลัพธ์ในแบบความน่าจะเป็นแบบเนี้ยง่ายเลยครับง่ายเลย ที่สำคัญครับผมชอบประเด็นนี้ที่เขาบอกว่าว่า อย่าพยายาม ศรัทธาหรือเคารพหรือกราบไหว้ความซับซ้อน เพราะว่ายิ่งซับซ้อนเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าอะไรก็ตามที่ซับซ้อนมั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 นคือ มันคือสิ่งที่มันแม่นยำไม่ใช่ครับไม่ใช่เลย ไม่มีทางครับที่ระบบไหนมันจะแม่นยำตลอดเวลาแล้วก็ ความจริงอ่ะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หรูหราแล้วครับ ในเมื่อมันมันไม่แม่นยำในแบบที่สูงส่งในแบบที่ไม่เคยแพ้เลยนั้น ทางที่ดี เราควร เลือกใช้ระบบที่มันเรียบง่ายดีกว่าเรียบง่ายแน่ครับเรียบง่ายในแง่ของการที่คุณ คุณไม่จำเป็นจะต้องคำนวณ อะไรที่มัน ไม่ต้องคำนวณต่อครับดูด้วยตาแล้วก็เห็นว่าเออเนี่ยระดับนี้มันใช่ละซื้อ ระดับเนี้ยใช่ละขาย ดีกว่าเยอะครับอย่าไปประมาณว่าโอ้เนี่ยอุ๊ยมันถึงระดับนี้แล้วบอกมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยต้องต้องต้องวัดก่อนโอ้นี่ไม่ทันกินครับไม่ทันกินหมดเลยนะครับ นี่นี่เป็นสิ่งที่ผมว่า เป็นไอเดียที่ที่ดีนะครับสำหรับ นักเทรดสายเทคนิคเนี่ยระวังให้ดีครับอคตินี้มันรุนแรงมากและมันมันทำลายนักเทรดสายเทคนิค มันทำให้นักเทรดสายเทคนิคจำนวนมากครับ ที่เริ่มต้นด้วยเทคนิคแล้วก็ สาบเสีย เอ่อเรียกว่าด่าด่าสาดเสียเทเสียเทคนิคว่ามันไม่ work เพราะว่านี่แหละ เขามี illusion of control เขาหลงคิดไปเองว่าเอ้ยเนี่ย ถ้าเรียนรู้แนวทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันจะทำให้การเทรดเขามีความแม่นยำไม่แพ้เลย แล้วก็เมื่อเจออะไรก็ตามที่มันแบบผิดคาด เธอทำให้ขาดทุนแล้วเขาก็สาดเสียเทเสียทิ้งเทเข้าไปเลยเนี่ย ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเนี่ย คุณมาด้วย illusion of control ครับ คุณมองตลาดผิด คุณเข้าใจธรรมชาติตลาดผิดครับนะฮะ ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ